โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เช่นเคยนะ อยู่ Minecraft เซิร์ฟเวอร์ อะไรก็ไม่รู้กูก็จำไม่เคยได้เนาะก็โอเคครับผม part นี้เราจะมาดูเซิร์ฟเวอร์นี้กันซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คนเล่น 50 คนน่ะแต่เซิร์ฟเขามีมินิเกมด้วยนะครับมินิเกมนี่ครับผมเป็นSurvival Game Base War ปะ อันนี้ก็Sky War ป่ะวะSky War ว่าอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแต่มันเข้าไม่ได้แต่ว่าผมก็เข้าแต่Survival Game มันเข้าได้เว้ย Hunger Game อ่ะ เย็ดเอาว่ะนะครับผมแต่ว่าปัจจัยเราไม่ไปเซิร์ฟนั้นนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟเข้ากันซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูซิว่าโอ้ยมี Facebook ด้วยว่ะ เนาะ YouTube Facebook Google Chrome ไอโปรแกรมนกอะไรเนี่ยแล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้จักเนี่ยครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะIG ป่ะ <laughs> ไม่รู้นะ <laughs> ผมไม่รู้จักอ่ะเพราะผมไม่เคยเล่นนะครับตรงนี้เป็นซ่อมของฟรีคลิกที่นี่เลย ไม่สามารถซ่อมได้นะครับผมเพราะว่าเราไม่มีของพังโอเคมาเดี๋ยวเรามาป่วนเซิร์ฟนี้กันดีกว่าอันนี้คืออะไร ใครก็ตามที่เป็นเหตุผลทำให้เงินเฟ้อรีเงินทั้งหมดยกเว้นฟาร์มเองอ๋อ โอเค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 เฮ้ยเจอเซเฮ้ย โอ้ยมีเซเว่นด้วย <laughs> มีเซเว่นด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยตกใจโอ้เซเว่นมันมืดจังวะ เซเว่นล้างมาเนี่ยโอ้โหเซเว่นนี่มืดเชียวมืดมาแต่ไกลเลยกูไม่กล้าเข้าแล้วเซเว่น ไอ้เหี้ย ไม่คือเซเว่นหรือลัดดาแลนด์ไอ้บ้าเอ้ยให้ตายแต่ซานล่า โอ้โถถ้ามีคำหยาบก็ต้อง sorry กันด้วยนะครับผมรอการอัปเดตครับผมตรงนี้เดี๋ยวเราไปหาที่แจกของฟรีซิ แจกของฟรีของเขาอยู่ที่ไหนเอ่ย โอ้ตรงนี้มีเป็น ใครก็ไม่รู้นะครับเป็นมาริโออันนี้ล่ะ เดินชนกระจกเพื่อเปิดเมนู warp นะครับผมโอเค อันนี้คือ warp ไปจุดทำ quest โอ้มี warp อย่างนี้ด้วยเหรอ demon ไปสร้างบ้าน12ร้านค้าสะดวกซื้ออ๋อ นี่ร้านค้าสะดวกซื้อเอาไหนอะ ไม่เห็นมีอะไรให้ซื้อเลย เอา ผมว่ามันน่าจะไม่สะดวกนะอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมไม่มีอะไรให้ซื้อเลยเนี่ย ฮัลโหล ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ คนออนไลน์ก็เยอะนะครับผมเซิร์ฟนี้ มาทำไมเนี่ย โอ้ยบ้า ทับ spawn โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เราต้องไปแจกของฟรีกันสิ free item ตรงนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดนะครับ เฮ้ย นี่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  อ๋อ แจกของฟรีตอนเริ่มต้น เชดแจกโพ10x10ครับผม เยี่ยมยอดกระเทียมดองเหลือเกิน อันนี้อะไรอะโปรดอ่านก่อน ฮะ โปรดอ่านก่อนนะครับ คืออะไรอะไม่ต้องไปสนใจนะครับผม อันนี้ถังขยะ ไหนเดี๋ยวแซ ไหนดูซิตทอ ไหนดูซิมันจะมีแบบ แจกของฟรีอะไรอย่างงี้ป่ะ มีน่าจะมีนะ มีอย่าบอกนะมีแค่นี้ อะโถเอ้ยอย่าบอกนะว่ามีแค่นี้ ขอร้องเถอะอย่ามีแค่นี้เลย นี่อะไรระบบเลี้ยงสัตว์อีกแล้วล่ะ อ๋อต้องเอาดินมาแลก เดี๋ยวเราต้องไปหาดิน มันมีแจกของฟรีไหมเนี่ย ผมรู้สึกตัวเองหลงทางในเซิร์ฟเวอร์นี้เหลือเกิน มันมีเดี๋ยวเราไปดูตรง warp ไปดูตรง warp มันรวม warp ไงเขาบอกว่ามันรวม warp ร้านพนันคาสิโน เดี๋ยวดูที่เงินเรามีเท่าไหร่ อันนี้ดูชื่อตัวละครที่ผมตั้งนะ <laughs> โอ้โหโหดมาก บอกเลยว่ารหัสตัวเองเล่นไม่ได้ ให้ตายเถอะซาร่า รหัสตัวเองเล่นไม่ได้ครับผม เราเลยต้องสมัครอย่างนี้แหละตาดผู้เล่นนะครับผม อันนี้เป็นตีมอน โลกหาของกิจกรรมประจำวัน เก็บเลเวลสัตว์เลี้ยง สนามประลอง ว้าไปจุดทำ quest ว้าไปจุด มันไม่มีนี่เหรอ เดี๋ยวเราลองไปคาสิโนกันดิ เฮ้ย ไอ้ยะ คาสิโนมันเล่นไงอ่ะ ห้ามหัวร้อนสู้ สู้ ห้ามหัวร้อนสู้ด้วยเย็นๆ ฮะ มีนี่เหรอ แล้วเล่นไงอ่ะ ขายไป เล่นไงอ่ะ คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันเล่นไง ร้านพนัน อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยว อะไรอ่ะ ไม่เห็นทำอะไรได้เลย เดี๋ยวจะบอกนะมันกินเงินเรา เอายังไม่กินเหรอ เงิน 100,000 บาท 10,000 บาท อ๋อ อันนี้ 1,000 บาทครับผม คลิกขวา เงินสดจำนวน 1,000 บาท คลิกตรงนี้เหรอ สามารถนำไป ขาย จึ๊บ ทำอะไรอ่ะ คืออะไรผมงงมาก เอ้า เดี๋ยว NPC หาย คุณต้องการลงพนันกับเราไหม ต้องการครับผม แล้วมันพนันยังไงล่ะครับ ผมไม่รู้ครับว่ามันพนันยังไง โอเค ไปดีกว่า ช่างมันเถอะครับ เราจะไปสนใจเลย แหม่มาเล่นไม่เป็น donate ของเติมเงิน โอเค มีเติมเงินครับผม ถ้าไม่มีเติมเงินเซิร์ฟเวอร์จะอยู่ไม่ได้ ไม่มีเงินต่อค่าเครื่อง เป็นทุกเซิร์ฟครับผม เป็นทุกเซิร์ฟ <laughs> เป็นทุกเซิร์ฟ ระบบนี้เป็นทุกเซิร์ฟเลย มีอะไรอีกเนี่ย ฮะ เราจะมาเที่ยวชมเซิร์ฟเวอร์แค่นี้เหรอ มันไม่หนุกเลยอะตัวเธอ อะไรวะ มันต้องไม่มีแค่นี้เซ่ อันนี้คุก อ๋อ อันนี้คุกขังคนเกรียนเหรอ ไหนเดี๋ยวแซตัวเธอมีอะไรอีกไหมเนี่ย ธนาคาร อุ้ยมีธนาคารด้วย ร้านขายไข่เกิดสัตว์เลี้ยง เฮ้ย โอ้โห มีไข่เกิดสัตว์เลี้ยงด้วย อันนี้ล่ะ ร้านขายปืน โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว โหดเกินมาละ มีขายปืนด้วยเหรอ เฮ้ย ไม่รู้มาก่อนเลยนะ มีขายปืนด้วยเว้ย อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่มีครับผม ยังไม่มี โอเค ป่ะ มันแจ่มเหลือเกินนะ เฮ้ย โอเค โปรเทค ป้องกันบ้านได้ครับผม โอเค ป่ะ เดี๋ยวไปสร้างบ้านกันดีกว่า ผมว่าเราควรจะไปที่ โลกหาของก่อนไหม เราควรที่จะมาโลกหาของก่อนนะครับ เพราะว่าโลกหาของเนี่ย เราต้องมาหาของแล้วเราค่อยไปสร้างถูกปะล่ะ แต่ทำไมเซิร์ฟนี้ดูจนเหลือเกิน แจกคุกกี้ what the fuck <coughs> แจกคุกกี้เดี๋ยวนะ โอ้โห เซิร์ฟเวอร์ออกจะใหญ่ ไม่น่าเลยแจกคุกกี้ให้ตายเถอะ ซาร่า โอเคครับผมมุ่งหน้าต่อไป หลายคนถามว่าพี่เว็บครับ หลายคนที่ให้ผมโปรโมทนะ พี่เว็บครับผม จะติดต่อโปรโมทได้ไงครับ ผมว่าผมติดต่อพี่เว็บได้ยากเหลือเกิน ครับ ผมก็ ติดต่อยากอยู่นะ มีคนบอกว่าผมติดต่อยากมากนะครับ แล้วก็ มีคนมาบอกว่าพี่เว็บครับทำไมไม่สร้างกลุ่มหรืออะไรก็ได้ขอให้พวกผมไปติดต่อพี่ได้ง่ายๆ ซึ่งถ้าผมสร้างกลุ่มมา ผมก็จะให้พี่สาวผมเป็นคนที่แบบ รับตอบแชทให้ แล้วมันมีเด็กประมาณแบบว่า พี่ครับ พี่เว็บไหมครับ อะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็ดูเกรงใจเขาบอกว่าคนดูแลเพจให้เราอะ ผมก็เลยแบบ กูเหนื่อย <laughs> ผมก็เลยทิ้งเพจไว้ไม่ตอบคอมเมนต์ใครเลย หรือว่าไม่ตอบแชทใครเลย เพราะว่า เอาไว้ติดต่องานน่ะ แต่ว่าเด็กมัน มาถามอะไรเยอะแยะวะ เอางี้คอมเมนต์ด้านล่างคลิป เดี๋ยวทำคลิปออกมาตอบ เอาไหม ง่ายกว่าเยอะเลย เดี๋ยวทำคลิปออกมาตอบ โจ๊ะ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  เดี๋ยวทำคลิปออกมาตอบดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ง่ายๆก็ พิมพ์ไปเลย พิมพ์เขียนว่า ถามว่า พิมพ์เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างนี้แหละ แฮชแท็ก ถามว่า แค่นี้แหละ แล้วก็ถามแล้วก็ถามมาเลย อยากถามอะไรก็ถามครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกมาตอบสัก คลิปละ15 คอมเมนต์ หรือบางคลิปก็10 คอมเมนต์อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวผมเลือกมาตอบให้ แต่ไม่ต้องไปถามตามเพจนะ <laughs> ตามเพจผมไม่ตอบนะเว้ย เพราะว่ามันเยอะ แล้วก็คนดูแลเพจให้ผมอะ เขาแบบ เขาดูแลไม่ทัน คือมันเยอะ เยอะจริงอะไรจริง เรื่องปิ้งย่างอะไร เข้าใจว่า อันนี้ก็ โอ้โห ทักแชทมาแล้วกัน เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ผมจะมีเพจขายเสื้อแล้วก็ wristband ของผมนั่นเอง แล้วก็รับโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ด้วย นะครับผม เป็นเพจหนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวจะสร้างขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเอามาโปรโมทให้นะจุจุ เดี๋ยวมาโปรโมทให้นะจุจุ เดี๋ยวก็ตัดไม้กัน โอ้ ใครมันมาตัดเอาใบไม้ไปวะเนี่ย มันเหมือนมีใครมาตัดเอาใบไม้ไปแล้วเอาไปไม่หมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องการแต่งบ้านครับผม ซึ่ง บ้านใน Minecraft ที่เราจะแต่งนี่เราจะแต่งออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู spawn ซิ ต้องไปไกลๆ ต้องไปไกลๆในการสร้างบ้านนะครับผม เดี๋ยวอะไรติดปาก เขี่ยทิ้ง โลกสร้างบ้าน2ว้าว map เละ map เละไปไหนเนี่ย map นี้รีบเละมาก เซิร์ฟเวอร์นี้เขาถ้า map มันเละแล้วเขาน่าจะเพิ่ม map ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องห่วงเนาะเดี๋ยว เปิดไม่ได้เหรอนึกว่ามีอะไรอยู่ข้างในด้วย นึกว่าแบบเปิดได้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มุ่งหน้า อะไรเนี่ยมันโดดขึ้นยากเลยขนาดนี้ โอเคโอ้โห เดี๋ยวนี้เขามีเทรนใหม่เอาลาวาขึ้นไปบนบ้านเลย <laughs> ว้าว มีแบบเอาลาวาขึ้นไปบนบ้านเลยเหรอ เป็นสไตล์ใหม่เนี่ยผมบ้านแถวนี้แหมบ้านแถวนี้เขามีน้ำมีลาวาขึ้นไปบนบ้านด้วยเว้ย สไตล์ใหม่ครับผมเก๋ไก๋ดิไม่มีใครทำเลยนะแบบเนี้ย ดูบ้านดิแหมสร้างบ้านแล้วมีแบบ เปิดประทุน <laughs> บ้านเปิดประทุนด้วยนะแหมเดินเข้าได้เฉียงชิวๆอะโถเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเรามาหาเพื่อนในเซิร์ฟเวอร์นี้ดีกว่าครับ เพิ่ม หาเพื่อน ใจดีคุยด้วยจ้ะ มีไหมอยู่บ้านด้วย กด33303เอ้ย302พูดผิด กด302นะครับผมเซิร์ฟนี้สงสัยจะว่าจะกันสัตว์ด้วย กด302ดูดิ จะมีใครไหมอะจะมีใครเปิดใจ จะมีใครใจดีพอไหมอะ ใจดีเถอะ เนาะใจดีเถอะ สักคน ขอสักคนหนึ่งจะภูมิใจเหลือเกินนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล่นไรแหมไม่มีใครสนใจเราเลยอะแย่ว่ะ รู้สึกแย่มาก โอ้โหดูดิ จบแล้วครับผมเซิร์ฟนี้หาเพื่อนยากแน่นอน ไปะแล้วมุ่งหน้าต่อไป เราจะมุ่งหน้าต่อไปหาที่สร้างบ้านหาที่ตั้ง รากฐานขึ้นมา ประมาณนั้นหาที่สร้างฐานสร้างบ้านเราแถวนี้คนสร้างบ้านเยอะเนาะ เราไปดูสไตล์บ้านแต่ละคนดีกว่าไหม บ้านหลังนี้มีอะไรเนี่ยแตงโมโอ้โหแตงโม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 ลูกโตๆหวานๆเฮ้ยอ๋อตกใจนึกว่าแตงโมไม่มีน้ำ <laughs> เฮ้ย ปลูกแตงโมแบบใหม่ อุ้ยสวยว่ะ ว้าดูสเต็ปการปลูกแตงโมซะก่อน อะไรมันจะเฟี้ยวปานนั่นเนี่ยเฮ้ย เถอะเถอะเถอะ ปฏิโทโททั้งเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคปะกลับดีกว่าครับผมอย่าไปใส่ใจและสนใจเลยมันมาก ลาลาลาอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินล่าเรื่องแจ่มใช้ โอ้โหใครมาต่อเสาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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  อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยมีธงชาติไทยด้วย ว้าสวยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอลงไปหน่อยนะเฮ้ยเขาทำสวนดีว่ะ เราลงไปแล้วเราขึ้นได้ไหมเฮ้ยเขาเปิดประตูไว้อยู่ครับ กระโดดทืบได้ไหมไม่ได้เหรอ <laughs> โอ้เข้ามาเซิร์ฟคนอื่นยังจะเลวอีกเนาะ ขนาดเข้ามาในเซิร์ฟคนอื่นแล้วนะ ยังจะเลวอีกแล้ววะเนี่ย แย่จุง โอ้โหแย่จุงจุงกระเบย อีบ้าให้ตายเถอะซาร่าเอ้ย โอเคครับผม ขอกินหน่อยนะแงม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  ปะลุย ตะลุยต่อตะลุยต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดประตูเปิดออกดูเอ๊ะนั่นใคร ที่บ้านเหรอ โอเค ปะ ไม่มีใครอยู่นะครับเราก็ต้องไปครับผมมันไม่เจอคนเลย คนก็ออนเยอะนะตั้ง50กว่าคนแน่แต่ทำไมไม่ค่อยมีคนเลย บ้านใครวะเนี่ยทำไมเขาโอ้โห นี่มึงเล่นกะเอาเซิร์ฟเจ๊งเลยใช่ไหมเนี่ย ดูดิ โอ้โหสร้างใหญ่มาก What the fuck โอ้โห my holy shit เลย โอ้ my god สร้างใหญ่มากดูดิ ผมว่าใช้เวลานานในเรื่องสร้างบ้านขนาดนี้ แต่เขาก็สร้างไว้ขายนะครับผม เขาสร้างไว้ขาย ก็น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะน่าจะสร้างไว้ขายคงไม่สร้างไว้ ไปทำกระดาษหรอกมั้ง คงไม่ double A ขนาดนั้นให้ตายเถอะซาร่าคงไม่ double A ขนาดนั้นหรอกมั้งโอเคเราสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับขี้เกียจไปไกล โอเคปะ วางเลย ทุบ ตึ๊บโอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9เอา เอา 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 เอาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันบอกว่าออกจากโพลของชื่อผมแล้วอะ อ๋อเซิร์ฟค้างก็ว่าอยู่ อะโถเอ้ย โอเคโอเคเอาใหม่ดิ เอาใหม่อันนี้ออกเหรอ อันนี้เข้าอันนี้ออกอันนี้เข้าอันนี้ออกอันนี้เข้าโอเค10 คูณ 10นะครับผมพื้นที่ตรงนี้ โอเคมาเริ่มสร้างบ้านกันเลยอันดับแรก โต๊ะ craft ต้องมา นี่ pickaxe ต้องตามครับผมนี่ แล้วก็ตามด้วย พลั่วนี่ขาดไม่ได้เลยนะฮะบอกเลยตรงๆ โอเคต้องพลั่วมาขุดดินก่อนดินเนี่ยจะเป็นการที่จะสร้างบ้านเราออกมาดูดีมาก บ้านเราเนี่ยบอก ใครขุดอะไร <laughs> ใครขุดอะไรไว้วะ วิธีการลงแบบนี้แบบไม่ตายนะครับผมเราจะมาสาธิตเดี๋ยวขอ set home ไว้ก่อนครับผม safety ตัวเองไว้ด้วยเอ้ยอย่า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 จะพิมพ์เซต แม่เวลาจะพิมพ์เซตมันไปแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ ไอ้บ้าไอ้ตายเถอะนี่ก็พูดไป เดี๋ยวนะ ลงแบบไม่ตายครับผมแบบนี้ แบบนี้ครับผมแบบไม่ตายโอเค โอ <laughs> เครอ regen เลือดครับผม โอ้ยตาย โอ้ยอยากจะฆ่าตัวตายแล้วเกินลงมาแบบนี้โอ้ยเจอเหล็ก โอ้ my god นั่นเหล็กใช่ไหม โอ้ my god หลายคนนะครับผมอาจจะยังไม่รู้ว่า Protect ทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิด เนาะเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวผมขอมาเอา หินก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปทำว่า Protect มันสามารถทำอะไรได้ เราจะมาดูนะครับผมว่า Protect เนี่ยจะสามารถทำอะไรดีๆได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูแต่ว่ากินขนมกัน หิวเร็วแล้วกันเซิร์ฟนี้ ไม่ได้หิวเร็วหรอก มันก็หิวเร็วทุกเซิร์ฟแหละ ถ้ามันกินคุกกี้ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย ถ้ามันกินคุกกี้มันก็หิวเร็วเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับผม โอเค 42 อันก็พอแล้ว ทับ home กลับ กินก่อน แครบแครบเนี่ย นะครับผมทุกบล็อกในเกม Minecraft ถือว่ามีค่ามากนะครับผมแนะนำว่าห้ามทิ้งแต่ละบล็อกนะครับ โอเค มาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำตรง บล็อกนี้จะเป็นรากฐานบ้านเลยนะครับ อันดับแรกเราต้องใส่หินกันนะครับผม บ้าน step เดิม บ้าน step เดิม ตามไม้ตามครับผม ไม้ตามฝั่งนี้ ฝั่งนั้นเป็นไม้ ฝั่งนี้เป็นดิน โอเค มี บล็อกไม้ด้วยสักนิดสักนิด โอเค อันนี้มันจะดูแบบเป็น fan art แล้วใช่ป่ะ มันจะออกไปดูเป็น art แล้ว เอ้ย แล้วก็ใส่หินด้วยนะ โอเค ใส่หิน ใส่หินหน่อย แล้วก็ตรงนี้เป็นไม้เลยใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้เป็นไม้บ้าง แล้วตรงนี้ก็เป็น ดินบ้างอะไรอย่างงี้ แล้วก็ตามด้วย หินครับผม โอ้โห บ้านออกมาเจียวจ้าวเหลือเกิน เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องการเอาบล็อกใส่ครับผม ใส่อะไรก็ใส่ไปเลยครับ ยังไงก็ได้ครับผม บ้านมันออกมาเป็นบ้านอยู่ดีครับเกมนี้ ช่างมันเถอะ ยังไงมันก็บ้านนั่นแหละครับ เราอย่าไปใส่ใจอะไรมันมากเลย <laughs> ยังไงมันก็ออกมาเป็นบ้านนั่นแหละครับ อย่าไปใส่ใจอะไรมันมากเลย สุดท้ายมันก็เป็นบ้านอยู่ดีป่ะ ดินครับผม ดิน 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 โอเค ดิน ดิน เยี่ยม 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 โอเค เป็นดิน แล้วก็ตามด้วย ไม้บล็อก ว้า เป็นไง แค่นี้บ้านเราก็จะมี ลวดลายสวยเก๋ เนาะ โอ้โห การสร้างบ้านเละๆแบบนี้บอกให้บอกผมเลย ผมนี่ถนัด แล้วก็หลังคานี่ค่อนข้างที่จะแคบนะครับผม โอ้โห อยู่ในรูหนูหรือไง นี่ครับ ก็จะได้เป็นบ้านเราแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยประตู อุ้ย ประตูครับได้3บานเลยเหรอ อุ้ย 6บาน โอ้ บานเลยอ่ะ เดี๋ยว เอานี่มา อันนี้มาด้วย นี่ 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 เป็นไง เป็นไง ทำประตูหลอกได้ด้วย แบบสมมุติว่ามีคนเดินมา เฮ้ย เข้าบ้านดีกว่า อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า อะไรประมาณนี้ โอ้ย เล่นมุกเหรอวะเนี่ย ผม <laughs> ไม่รู้จะวางตรงไหนนะ <laughs> ก็วางตกแต่งบ้านไปแล้วกันครับผม วาง คือผมว่า Minecraft มันสามารถบั๊กได้นะครับ อย่างนี้ วางข้างบน เนี่ย คือประตูเนี่ยมันสามารถบั๊กได้นะครับผม โดยการเปิดประตูใส่ตัวเอง แล้วก็โดดขึ้น มันจะขึ้น1บล็อกครับผม แล้วก็โดดขึ้น มันจะขึ้นอีก1บล็อก ว้าเป็นไง แค่นี้ก็สามารถเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วได้ตามปกติ แล้วก็แถมคราฟของข้างนอกบ้านได้ด้วย นะครับ โอเค Protect นะครับผม หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ดีกว่านี้ ซึ่ง Protect เนี่ย สมมติว่าบ้านเรามืดใช่ไหม ตอนนี้ก็พระอาทิตย์กำลังจะตก เราไม่มีถ่าน เราก็สามารถเอา Protect ไปเผาได้ โอ้โห สารพัด ไม่กันทั้งกลเกียนได้ แล้วก็สามารถเป็นถ่านได้ด้วยนะครับ Protect เป็นอะไรที่ดีเหลือเกิน เดี๋ยวมาดูปึ๊บ ได้มาแล้ว โอ้โหสิ่งที่เราโปรดปรานนั่นก็คือท็อตนั่นเองเนี่ยผม มาปักไว้หน้าบ้านด้วย โอเคปักไว้ตรงนี้เชาะ ปิดปิดปิด ปิด ปิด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 ไว้ปิดไว้โอเค ว้าเป็นไง แบบนี้ก็เฟี้ยวได้นะครับผมไม่ต้องไปแบบ ลงเหมืองให้ยาก ไม่ต้องไปลงเหมืองให้ยากแบบให้มันเหนื่อย เราแค่มา เอาโปรเทคมาเผาแค่นี้ก็ได้เลยครับผม แป๊บนึงนะขอคราฟดาบก่อน อยากเอ้ยไม่เอาดาบเพชรดีกว่า อยากจะไปบู๊ <laughs> อยากจะไปบู๊กับพวก monster ที่เล็กน้อยเล็กน้อยต้องเป็นเล็กน้อยเดี๋ยวเล็กน้อย ไหนมีไหม มี monster ไหมน่ะ สักตัวเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่มีเกิดเลยเหรอ หรือว่าเซิร์ฟนี้เขาปรับปิดไว้วะ <laughs> เดี๋ยวเขาปิดไว้ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยปิดไว้ปะเนี่ยโอ้โหอะไรวะไม่เจ๋งเลยโอเคปาตอนนี้เราได้บ้านเลยครับผมการเล่นเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยเราต้องมีบ้านก่อน ทำไมเขาเท่กันจังวะ <laughs> ทำไมเขาเท่กันจังวะ เขาเท่กันเนาะ โอเคครับผมไปดีกว่าไป demon ลง dungeon ว่าไงครับ แลกของเหรอ อ๋อซ่อมของฟรีคลิก ปิดปรับปรุงเอ้า โอ้ยจะมา dungeon มาปิดอะไรตอนนี้แล้ว อ้าวโถเอ้ย dungeon ดันมาปิดปรับปรุง แย่มากแย่มาก อะไรเนี่ยคุณกำลังจะไปเลย ที่อื่นก็ได้วะ ว่าไปจุดทำ quest ร้านค้าสะดวกซื้อ สนามประลองไหนดูซิมีคนมาหรือเปล่า สนามประลองเหรอ ซ่อมของฟรีแก อ๋อไปยังไงอะ สนามประลอง ไหนอะสนามประลอง ไหนวะ เอาไปไงเนี่ย ไอ้ไปไง เฮ้ยเพชรอ๋อเพชร PVP ใช่ไหม อันนี้เหรออย่าบอกนะนี่ทั้งหมดคือสนามประลอง ไม่ใช่หรอกมั้ง เขาคงไม่ทำอ๋อตรงนู้น ตรงนู้นคือสนามประลองครับผม ให้ดูตัวอย่างดูตัวอย่างดูตัวอย่างเฮ้ยหายไปแล้ว เฮ้ยเอาคลิกตัว อ้า ช่วยด้วยเดี๋ยวเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราคนดีเราจะไม่ทำอะไรนายนั่นถ้านายไม่มายุ่งกับเราอะเฮ้ยนายอย่าเพิ่งมายุ่งดิโถ่เอ้ยจ้า โอเค thank you แล้วเกินที่ไม่มายุ่งกับเรา <laughs> ฆ่ามันทิ้งซะ ฆ่ามันโอเคตบมันตบมันตบมันไปเรื่อยๆตบมันจนกว่าจะตายโอ้โห ทำไมเขาโหดจังวะ ทำไมเขาโหดจังวะ ทำไมเราดูต่ำต้อยแล้วกัน ทำไมเราดูต่ำต้อยมาก เฮ้ยเอาไหม เราไม่ยอมแพ้ เมื่อกี้เขาฟาดเราด้วยเคียวเหรอเคียวข้าวเฮ้ยเอาตบไปสองตัวนี้ดีกว่า ขึ้นไปไงวะอ๋อตรงนี้ไงตรงนี้ตรงนี้ มาแล้ว ชอ ดูเลือดผมดิ ครับเราจะไม่ไปตายอีกแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้ สังเกตได้ว่าการตายของผมไป2แล้ว <laughs> การตายของผมไป2แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปตายอีกแล้วนะครับผมหรือว่าอีกสักรอบเสี่ยงไหมไปรู้ว่าเฮ้ย เกาะหาย โอ้ my god เกาะหาย ชิบหายแล้วเกาะหาย เฮ้ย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 เดี๋ยวโอ้โหมึงมีขี่แมวขี่แมว <laughs> มีขี่แมวมาตีด้วยโอ้ยโหดร้ายมาก โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับรักทุกคนนะครับผมไปแล้วฮะ เดี๋ยวหมูน้อยอย่าบอกนะว่ามาตีตรงนี้เอาเนื้อหมูไปปิ้งแล้วกินอ่ะ โอ้โหอีบ้าเอ้ยเราก็ไปกินคุกกี้อยู่ตั้งเนิ่นนานให้ตายเถอะซาร่าอีบ้าเอ้ย